Welcome to Mobile Legends!
โอเค วันนี้อยู่กับซันครับตัวโปรดเลยซันเนี่ย
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เดี๋ยวเราไปเลน EXP ครับต้องเจอกับอากัส
Smash them! All troops deployed!
รอบนี้เราเอาแช่แข็งนะสาบเป็นหินคาถาต่อสู้เป็นแช่แข็ง เห็นผู้เล่นอินโดหลายคนเขาใช้อันเนี่ยผมดูใน YouTube โอเคครับเราเจออากัส
Since this is so, it's better to accept it.
อากัสน่าจะหลบอยู่ในป่า เราเคลียร์เลนดีกว่าครับ ใจเย็นว่าแล้ว
Never settle for being second.
โอเคเขา up skill หนึ่งก่อนนะ ถ้า up skill สองก่อนเนี่ยมันจะมี damage นะ แต่ไม่เป็นไรครับแล้วแล้วแต่เขา
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
เอาหน่อยดิ ได้นะ โอเคตัดเลือดไปนิดนึง ใจเย็นครับใจเย็น
Take this!
ไม่โดนนะโอ้ยเน็ตเน็ตโอเค ให้เขาเคลียร์ดีกว่า <laughs> ได้นะได้นะ
The blood of monkey would never die.
โอเค เขาหนีไปแล้ว ถ้าเล่นซัน EXP เนี่ย เราต้องออกเกราะด้วยนะ
Show me some real challenge!
มันไม่ เหมือน ไปเลนทองนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปเลนทองเนี่ย ออก full damage ไปเลยครับ อ้าวเขาได้ ออก full damage ไปเลย
Every mistake could be a lesson.
ถ้าไปเลน EXP เนี่ย semi tank ก็คือกึ่ง tank
Go, boys!
damage ด้วยแล้วก็กันด้วย เออ มีกันมีเกราะกันด้วย กันเวทกันกายภาพ เออ
Take
เขาเรียกว่า semi tank กึ่งแทงแต่ถ้าไปเลนเลนทองเนี่ยซันสาย damage ล้วนๆเลยครับ เพราะว่ามันแทงนักยิงไง เอา damage ล้วนๆเลย
An ally has been
หกชิ้นนั่น damage หมดเลย
Show me some real challenges!
โอเค
Every mistake could be a lesson.
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าซันมันเป็นท้ายเกมครับ ได้นะ โอเคใช้ skill หนึ่งไอ้
Since this is so,
skill สองไปแล้ว
it's better to accept it.
มาดิ มาดิ เราสู้ได้นะ ใจเย็นครับใจเย็น โอเคหลบได้
Boy!
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ ได้นะ รอ skill สองครับ
The blood of monkey would never die.
เอา mana ไม่มีโอ้โห โอเคถอยถอยช่างแม่ง <laughs> โอ้ดูดิ โอเคใช้ ulti ไปแล้ว ถ้า mana มีเนี่ย เรา จะ combo เลยนะ
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
skill สองแล้วก็ตามด้วย skill สามทุบ เออ แต่ซันเขาใช้ mana นี่มานี่ดิ ใจเย็นใจเย็น
Never settle for being second.
โอเคเราได้สวย
Slain the turtle.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Ally has
โอเคสวยครับ
double kill. You have slain an enemy.
สมัยซันต้องใช้มานาด้วยวะเออ อันติครับ เคลียร์เลนแล้วก็กลับบ้านไปเอามานาไม่ชอบเลย <laughs> ถ้าซันไม่ไม่ต้องใช้มานาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลย กลับบ้านนะ
Take
ไปเติมมานาแป๊บ ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะโยนเกมนะ
Since this is so, it's better to accept it.
นาน่าครับนา น่า ฝั่งตรงข้ามบนนาน่านาน่าโทรเนี่ยข้อดีของการกดโซโล่โอ้นาน่าใส่กายภาพด้วยเด็ <laughs> นาน่านักยิงครับมานี่ดิอันนี้ดิโอเคครับใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งกดนะมานี่ดิตายนะ สวย
Enemy has been slain.
โปโป้เป็น roam ครับ แต่ว่าเอาของ damage นะไม่ได้ออกของแทงโปโป้ roam ตีป้อมแล้ว
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
โปโป้ roam เอาของ damage ฝั่งตรงข้ามเป็นจูล่ง roam เอาของ damage โอเคครับเนี่ย solo rank มันจะเจอแบบนี้
Show me some real challenges!
นาตานาตาป่านาตาเลียป่านะเอาดิสักตัวหนึ่งทุบแช่แข็ง ให้ตัวปลอมตีครับ
Every mistake could be a lesson.
สวย
Enemy has been slain.
เราเกือบตายเหมือนกันนะ
Killing spree.
ไปเคลียร์เลนของเราต่อครับ ไม่ต้องกลับบ้านครับเนี่ยให้ตัวปลอมตีคลิปป่ามันจะมันจะเด้งเลือดเห็นไหมบวกสี่สิบเก้าเวลาตัวปลอมตีอะไรก็ตามเนี่ย
Destroyed a turret.
ตีฝั่งตรงข้ามตีมินเนี่ยนมันจะเด้งเลือดสี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมโอเคเปิดอันตีไปแล้วใจเย็นครับใจเย็นได้นะหนีโคตรไว <laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแน่
The blood of monkey would never die.
โอเคเหมือนงานสบายนะเพราะฝั่งตรงข้ามนาน่าเหมือนจะมาโยนเกมอ่ะ
Every mistake could be a lesson.
เหมือนงอนอะไรสักอย่างไม่ได้เล่นฮีโร่ที่ตัวเองชอบอ่ะก็เลยเอานาน่ามามานี่ดิ
The turtle.
<laughs> วิ่งมาแต่ไกลโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โดนโดนโดนนาน่าโอ้ย
Never settle for being second.
ไปถอยถอย โอ้นาน่า นาน่าสายกายภาพโอ้เรียบร้อยโดนกำจัด
This is not an appropriate place to stay any longer.
นาน่าออกกระตุ้นและก็สายกายภาพ <laughs> ดูนาน่าดิตีไวเน้นตีไวโอเคไม่เป็นไร
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
ได้นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หนีไปแล้วเฮ้ยจุลง โอ้หนีไปแล้ว
Launch attack!
นี่คือการกดกด solo rank ครับ
Show me some real challenge!
เออถ้าฝั่งตรงข้าม เจอเราเจอแบบแบบแบบว่า เล่นมาโยนเกมอ่ะหรืองอนอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่ได้เล่นฮีโร่ที่ตัว เองชอบอ่ะ
Since this is so, it's better to accept it.
ก็เลยโยนเกมดีกว่าเออมันเป็นข้อดีของเราเนี่ย <laughs> ฝั่งเราเนี่ยจะได้จะได้แต้มฟรีๆเลย ได้นะ อืมสตาร์ทเลยใช่ไหม
Show me some real challenge! Go, boy!
อืม อะไร
You have slain an enemy!
อืม อืม โอเคครับ
Every mistake could be a lesson.
ตีป้อมตีป้อมอย่างเดียว
You destroyed a turret!
ไลลาน่าจะได้นะ
An enemy has been slain!
สวยครับ หน้าตาป่าของเรา โอเคสวย
Kill!
<laughs> แต่ไม่ได้ assist
The blood of
เฮ้ยนาน่าเปิดติ
Team destroyed a turret! Initiate retreat! Unstoppable!
ถอย ก่อนดีกว่า
Your team destroyed a turret!
เคเลครับ นาน่าไอ้นาตาเลียเอาเต่า สักทีดิ
Never settle for being second.
ลาดเขาดีกว่า <laughs>
An ally has slain the turtle!
โอเค รอดาบดำครับ
Take this!
จูล่งแทง นึกว่าจูล่งใส่ damage ของเราเป็นโปโป้แทงนะแต่โปโป้ roam แต่ว่าออกของ damage นะ
Since this is so, it's better to accept it.
มันมี skill เปิดป่าไง โอเคกัดได้นะตัวตัวตัวได้นะ อืม combo ครับ
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
รอครับโอเคไม่ต้องครับ เห็นไหมเจ็บมากเลยนะ เวลาโดนทุบสองตัวมันทุบมันทุบสองตัวตัวจริงแล้วก็ตัวปลอมอ่ะเจ็บมากเลย
Every mistake could be a lesson.
โอเคได้ดาบดำนะต่อไปเป็นเนี่ยเกราะ slow ครับ เพราะว่าเราจะเอากึ่งแท้ง
Since this is so,
ของเราไม่มีแท้งไง
it's better to accept it.
เดี๋ยวเราจะเป็นตัวยืนชนไง
Monster kill!
โปโป้เป็นสาย damage เนี่ย
Ally has been slain.
เอ้า โอ้พลาดเลย <laughs> ผมจะ skill ไปทางโน้นนะ
Show me some real challenges!
An enemy has been slain.
ใจเย็นใจเย็นพวก ฟาร์มก่อนดีกว่า
Never settle for being second.
นาตาเลือดน้อยให้นาตาดีกว่า เดี๋ยวเราเอาหลอดเลย อ้าวคลิน เรียบร้อยคลิน หน้าตาด้วย <laughs> คลินด่าหน้าตาเลยไหม ดูดิ คลินด่าหน้าตา เรามีแช่แข็งดีกว่า เลยลาบแช่แข็ง มาดิมาดิเป็นไง โอ้ นาหน้ายิงรัวๆเลยมานี่ดิเออสองตัวให้มันรู้ไป หลอดดีกว่า หลอดเลยหลอดเลย
Take this! The blood of monkey would never die.
บะโป เออมาช่วยหน่อย ไม่มีอันติ สวยเราได้ รอหลอดครับ เวลาได้หลอดรอหลอด
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
เราจะไปพร้อมหลอด ครับ แช่แข็งเรากดใช้ไปแล้วนี่หว่า มานี่ดิเอาดิเอาดิ
Show me some real...
โอเคครับแทนตีแล้ว ถอยครับถอย โอเคสวย ใจเย็นใจเย็น สักตัวดิ ถอย ทุบแล้วถอยทุบแล้วถอยครับ สักครั้งดิ <laughs> โอเคเลือดไม่มีว่ะเดี๋ยวหาเลือดแป๊บนึง เอาไม่มี เอาเลยดีกว่าเลยปิดปิดปิดเลย หลอดมาแล้วตีป้อมนะ เฮ้ยเกือบตายโดนเวลโอเคครับตีโดนตัวปลอมไปก่อนโอเคสวยครับไหวมากเลย โบโป้เป็นโรมสายสายออกของ damage นะ ตีไว <laughs> โอเค ซันเอาคาถาต่อสู้เป็นแช่แข็ง work กว่า